สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเบนนะคะ วันนี้นะคะ ครูเบนจะพาเด็กๆ มาทำกิจกรรม ศิลปะสร้างสรรค์ เราจะมาทำกิจกรรมหยดสีกลายร่างกันค่ะเด็กๆ ถ้าเกิดเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ มาดูอุปกรณ์ในทำกิจกรรมหยดสีกลายร่างกันก่อนนะคะเด็กๆ อย่างแรกนะคะ พู่กันค่ะ อย่างที่สองนะคะเด็กๆ คือหลอดดูดน้ำค่ะ คุณครูเบนจะตัดให้สั้นแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ เด็กๆก็คือสีค่ะ สีน้ำหรือสีโปสเตอร์นะคะเด็กๆ และอย่างสุดท้ายค่ะเด็กๆ คือกระดาษเปล่านะคะ หรือเด็กๆจะใช้เป็นสมุดวาดภาพก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำหยดสีกลายร่างกันเลยค่ะเด็กๆ ขั้นตอนแรกนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆนำกระดาษนะคะมาพับครึ่งค่ะ รีดให้เรียบนะคะเด็กๆ จากนั้นนะคะให้เด็กๆกางกระดาษออกค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เด็กๆนำหลอดดูดน้ำที่เตรียมไว้นะคะ ไปจุ่มที่สีค่ะ และดูดสีนะคะมาไว้บนกระดาษเลยค่ะ เด็กๆนะคะจะตกแต่งเป็นรูปภาพตามจินตนาการได้เลยค่ะ ให้เด็กๆจินตนาการนะคะว่าพอเด็กๆหยดสีไปแล้วนะคะ จะเกิดเป็นรูปร่างอะไรนะคะ แต่ว่าให้เด็กๆนะคะ หยดสีแค่ด้านหนึ่งของที่เด็กพับครึ่งไว้นะคะ พอเด็กๆจุดสีเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆพับกระดาษกลับคืนมาค่ะ และรีดให้เรียบเลยค่ะเด็กๆ สีของเรานะคะจะกระจายตัวออกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เด็กๆลองเปิดกระดาษออกค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ สีของเด็กๆนะคะ จะอยู่ทั้งสองด้านเลยค่ะ ต่อมานะคะ เด็กๆตกแต่งได้เลยค่ะ ว่าเด็กๆนะคะจะให้ภาพของเด็กๆเป็นรูปอะไรนะคะ โดยที่เด็กๆนะคะ ให้จุดสีแค่ฝั่งเดียวของครึ่งกระดาษค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการพับกระดาษกลับมาอีกนะคะ รูปภาพของเรานะคะ เด็กๆก็จะกลายร่างไปเรื่อยๆค่ะ พับครึ่งค่ะเด็กๆ และรีดให้เรียบเหมือนเดิมค่ะ เด็กๆลองกางออกดูนะคะ ว่าภาพของเด็กๆเมื่อเด็กๆกางแล้วนะคะ จะเป็นภาพอะไร เด็กๆลองทายดูสิคะ ว่าภาพที่คุณครูทำเป็นรูปอะไรคะเด็กๆ เด็กๆจินตนาการได้เลยนะคะ ว่ารูปของเด็กๆ เด็กๆจะให้เป็นภาพอย่างไหนนะ ให้เด็กๆนำพู่กันที่เตรียมไว้นะคะ ตกแต่งภาพของเด็กๆได้เลยค่ะ ภาพที่คุณครูทำนะคะ เด็กๆลองสังเกตซิว่าคือตัวอะไรเอ่ย แมงปอนั่นเองค่ะเด็กๆ คุณครูจะใช้พู่กันนะคะ ในการเติมตาของแมงปอค่ะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะนำไปตากให้แห้งค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆเราจะเห็นภาพนะคะที่ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ก็เสร็จกันไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมหยดสีกลายร่าง เป็นยังไงคะเด็กๆ สีของครูเบนเมื่อหยดแล้วกลายร่างหรือเปล่าเอ่ย เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมแล้วนะคะ เด็กๆต้องล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเบนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ